สวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องมา ตรงมาป่ามาตรงไห้ตรงหน้าเช่นเช่นเคยนะครับผม พี่น้องมาหาผึ้งมาหามิมครับผม นะครับ รังไม่ใหญ่แต่คิดว่าน้ำน่าจะสวยนะ ต้องอยู่กอไผ่นะครับช่วงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กอไผ่นะครับ โอ้พี่น้อง โอ้ครับครับครับ ให้พี่น้องให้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  นะครับผม อืม ครับผม ขออนุญาตรบกวนจังหน่อยครับ ลังหั่งนี่กะ บ่ดุบ่หายพี่น้องลังหั่งนี่ก็โอ้ยพี่น้องเนี่ย มาไกลก็บ่ได้นะครับผม ปี้ตับปี้ตับเลยครับ โอ้โอ้อืม อืมครับผม สองดอกสามดอกครับผม เจอหลายดอกแล้ว อ่า พี่น้องผมโอ้ พี่น้องให้ครับผม เจอละสองสามดอกครับผม ครับผม พี่น้องมึงบรรยากาศจังหน่อยครับผมนี่ครับ อยู่ข้างบ่อนะครับ มีกอไผ่กอไผ่บ้านกอไผ่ใหญ่นะครับสามกอพี่น้อง มีกอไผ่สามกอแต่ว่ามีผึ้งหรือว่ามีมิมอยู่นี่นะครับสองห้าง พี่น้องครับผม จุกอนั้นห้างหนึ่ง ครับจุกอนี้ห้างหนึ่งพี่น้อง ห้างบ่อใหญ่น้ำก็ น่าจะสวยดีนะพี่น้อง แต่ว่าผมเจอไปแล้วครับสองสามดอก พี่น้องครับผมโอ้ เจอแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้องนี่ครับผม ยังคามือผมนี่ครับผมนี่ครับ นี่คือนะครับ ไล่หรือว่าเดือยของมิม นะครับ นี่นะครับผม ขาวๆนะครับ เห็นขาวๆนี่นะครับผม นี่คือไล่หรือว่าเดือยของเขาพี่น้อง เจ็บปวดมากไหม ก็ธรรมดาพี่น้อง แต่ว่าใจมันรักใจมันมัก พี่น้องครับบ่ โอ้ นี่นะครับ พี่น้อง นะครับผมโอเคนะครับ พี่น้อง มาคนเดียวบ่ใครถนัดในการไทยแต่ว่าก็ เป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ประเทศ เกาหลีเบลเยียม อยู่ประเทศ หลายประเทศนะครับผม เอฟ ซี ผมขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันพี่น้อง รอรุ่นและติดตามคลิปต่อไปครับผม คลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยพี่น้องแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับแต่ว่าให้อยู่ใน กรอบเขตของชุมชนพี่น้องคือนะครับ ครับให้แสดงความคิดเห็นนะครับในทางที่สุภาพ ก็แล้วกันนะครับผม เก็บพี่น้องนี่ครับผม ข้าโกโดอยู่นี่ ผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ